ที่ทาง S&P เนี่ยมีการเพิ่มเกรดจาก B ลบ จาก C เป็น B ลบมั้งคะ แล้วก็พอหลังจากประกาศอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีในโซนยูโรโซน เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ที่ยูโรโซนก็จะขายทองแล้วมาถือเงินยูโรกัน
โอ้โหเงินยูโรขึ้นเยอะไหมครับ
ใช่ขวางกันเลยค่ะลบรู้สึกจะลบ.8เพราะฉะนั้นทองลงยูโรโดยปกติแล้วยูโรกับทองจะไปด้วยกัน
เขาไปด้วยกัน
แต่สาเหตุที่มันขวางกันเพราะว่าเขาขายทองมาถือยูโรแทน
อ๋อสวิชจากทองคำมาถือยูโรมิน่ามีข่าวลือว่าพวกกองทุนยุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เทขายทองแล้วโอ้โห มาซื้อเงินยูโรเงินยูโรพุ่งขึ้นเป็นขณะนี้1จุดเท่าไหร่ฮะคุณประวัติ
3249ซึ่งค่อนข้างที่จะแข็งมากอะค่ะ
โอ้โห
ถือว่าแข็งสูงสุดในปีนี้เลยมั้งคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะตัวเลขนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นมาจาก 1.30 ดอลลาร์นะครับเงินยูโร
ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดของยูโรโซนในช่วงใกล้ๆเพราะว่ายูโรโซนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีแต่ข่าว downgrade ยังไม่มีการข่าวเพิ่มเกรดอันนี้เป็นข่าวแรกที่ได้เพิ่มอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นข่าวที่
อ๋อ
นักลงทุนที่ซีกยูโรโซนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจค่ะ
เมื่อคืนนี้ ทางองค์กรไหนนะฮะที่ปรับขึ้นเรตติ้งฮะ
S&P ค่ะ
อ๋อ S&P ปรับขึ้นเรตติ้งให้กับกรีซเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะเป็น B ลบค่ะ
เป็น B ลบจากอะไรนะครับ
ไม่ในข่าวไม่ได้แจ้งว่าจากเท่าไหร่นะคะแต่เขียนว่าปรับสู่ระดับ
อ๋อ
B ลบอะค่ะ
ปรับสู่ระดับ B ลบนะ
ค่ะ
โอ้ขนาด
ก็ขึ้นมา1เกรดอะค่ะ
อ๋อแค่หนึ่งขั้นแค่นั้นเองจริงๆแล้ว
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งของยูโรโซนค่ะ
โอ้จริงๆแล้ว B ลบนี่ก็ยังแบบสาหัสสากรรจ์นะฮะ ก็
แต่เขาก่อนหน้านี้เกรดเขาอยู่ในระดับขยะไงคะรู้สึกจะ CC กว่า
อ๋ออาจจะลงไป
เพราะฉะนั้นถือว่าอัปเกรดขึ้นมาก็ถือว่าค่อนข้างดีต่อไปเนี่ยพันธบัตรของกรีกอาจจะเริ่มพอขายได้บ้างมั้งคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วรู้สึกประกาศขาย
ใช่ใช่
40,000 กว่าล้านก็ขายไม่หมดมั้งคะ
ใช่ครับใช่นะฮะเพราะนั้นก็เรียกว่า
ค่ะ
คือขึ้นมาได้นิดนึงเขาก็ดีใจกันแล้วนะ โอ
ค่ะแต่ปัจจัยหลักนักลงทุนต้องจับตามองค่ะถ้าวันนี้ทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนืออันนี้กำลังพูดตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
้ ครับ
ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,685 ได้เนี่ยมีโอกาสย่อลงมาเทสที่
อืม
1,661 อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ครับ
1,661 เนี่ยเป็นโลเดิมเมื่อต้นปีนะคะถ้า รับอยู่ก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปแต่ต้องดูระหว่าง 1,661 กับ 1,685 ถ้าสามารถเบรกซีกใดซีกหนึ่งก็คงจะมองเป็นเทรนขานั้นไปค่ะ
อืม แม่ตรง 1,660 นี่สำคัญเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้พอลงมาแตะ 1,660 มีเด้งขึ้นมาหน่อยนะฮะขึ้นมา 10กว่าเหรียญ
เด้งเลยค่ะ ค่ะ 10 กว่าเหรียญค่ะ ไปทำไฮเมื่อเช้าอยู่ที่
ไม่
1,677 อะค่ะ
77แล้วตอนนี้ย่อลงมาอีกหรือเปล่าครับ
อยู่ประมาณ 1,672 ค่ะ
72นะฮะแหมก็โอ้โหทองคำเล่นแบบนี้พวกที่ซื้อทองอยู่เมื่อคืนนี้ก็ใจหายวาบเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยคนที่ซื้อทองจริงๆจะเป็นประเทศจีนแล้วก็ซีกเอเชีย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เทขายทำกำไรลงมาก็จะเป็นพวก กองทุนไม่ว่าจะเป็น
ยุโรปอเมริกา
SPDR หรือกองทุนทางฝั่งยุโรปทั้งหมดนะคะ
นะครับแหมเรียกว่ายุโรปกินออเดอร์เอเชียนะฮะงานนี้
ค่ะประกอบกับ
ก็
Physical Clip น่าจะใกล้ที่จะมีข่าวดีเพราะว่าฝั่งทั้ง รัฐบาลกับฝั่ง ริพับลิกันเนี่ยก็น่าจะเข้าใกล้ มติกันแล้วเพราะว่าฝั่งรัฐบาลก็ยอมขยับจากการขึ้นภาษีของคนที่มีเงินรายได้ 250,000 ต่อปีเนี่ยเป็น 400,000 แล้วก็ทางฝั่งค้านเนี่ยขอเป็น 1 ล้านก็คงเชื่อว่าคงจะภายในอาทิตย์นี้น่าจะมีการ ประนีประนอมและสามารถตกลงกันได้ค่ะ
นะครับก็เรียก
ตรงนี้ข่าวนี้ถ้าออกมาอีกก็จะเป็นข่าวที่กดดันให้ทองคำมีโอกาสย่อค่ะ
โอ้นะฮะอันนี้ kiko.com เขาบอกว่าทองเนี่ยร่วงรุนแรงมากนะฮะอยู่ในระดับก็เรียกว่าประมาณ4ต่ำสุดในรอบ 3.5 เดือนหรือ 4 เดือน แล้วก็เป็น
ค่ะ
technical selling แล้วก็มี stop loss order ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งเป็น manipulation ด้วยนะฮะโอ้มีการแบบ อันนี้เรียกว่าเป็นการปั่น อย่างหนึ่งเลยนะฮะกดดันตลาดนะครับ โอ้โห
ค่ะก็ทองคำพยายาม test อย่างเมื่อวานนี้ที่ดิฉันมีกล่าวว่าทองคำพยายาม test 1,700 ถ้าผ่านก็สามารถที่ไปต่อแต่เมื่อวานเนี้ย test 1,700 แล้วไม่ผ่านก็ย่อลงมาพอย่อลงมาก็มีแรงเทขายบวกกับข่าวดีของทางกรีซก็เนี่ยค่ะเป็นตัวผสมลงมา
แล้วคุณพวันทาง YLG ดูทองคำ จะตกทะลุ 1,660 1,650 เหรียญได้หรือเปล่าครับ
คือจริงๆแล้วตอนนี้เราต้องมองว่าพอถึงตรง 1,660 เนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาไหมหรือว่าแรงซื้อที่มีเนี่ยกลับกลายเป็นแรงขายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราประเมินยากสำหรับ ตอนนี้ความเหวี่ยงของทองคำไม่ได้อยู่กับ physical ไปอยู่กับตลาด COMEX ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น hedge fund รายใหญ่ซึ่งจะ liquidate ไหมหรือว่ายังคงถือ position ต่อไปอาจจะทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อนแล้วก็รอต่ำกว่านี้เพิ่มซื้ออีกครั้งหนึ่งไหมอันนี้ต้องคอยจับตาม แต่ก็เชื่อว่าปีนี้กับปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมาน่าจะไม่ต่างเพราะว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนปลายปีเนี่ยทองคำไปอยู่ระดับต่ำ 1,530 กว่าแล้วพอเปิดมกราขึ้นมาก็แค่วันสองวันก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะค่ะ50 เหรียญ60 เหรียญจนกระทั่งหนึ่งไตรมาสแรกขึ้นมาเกือบ150 เหรียญนะคะ
แม่คือพอทองนี่ยืนตรง 1,700 เหรียญเนี่ยไม่มั่นคงเนี่ยนะฮะพอแบบเซนิดเดียวนี่โอ้โหถูกเทขายรุนแรงมากเลยนะฮะ
ลักษณะการเทรดของทองคำปัจจุบันมันเป็น electronic trade เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พิเชียรพูดก็คือว่าเขาจะมีตั้งจุด stop loss ไว้แล้วมันเป็น trigger พอแตะปุ๊บมันก็จะเป็นโดมิโนลงมาเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าความเหวี่ยงของทองคำเวลาไปแตะไอ้จุดรับจุดต้านเนี่ยจะเหวี่ยงขึ้นหรือลงค่อนข้างรุนแรงค่ะ
ใช่ครับ แหมไอ้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นี่ เป็นปัญหามากเลยนะเขาเรียก program trading นะฮะ เขาก็ตั้ง
ค่ะ
stop loss ไว้อาจจะเนี่ย1698 1697อะไรเนี่ยนะ พอแตะเท่านั้นแล้วก็ <laughs> โอ้โหมันแบบไปเองโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ซึ่งน่ากลัวนะอันนี้ถือว่าลงแบบ ค่อนข้างจะรุนแรงกลายเป็น fiscal cliff นี่กลายเป็น golden cliff ไปแล้วตอนนี้นะฮะเป็นหน้าผาทองคำไปซะแล้วนะที่ร่วงลงมาแรงๆนี่โอ้ไม่น่าเชื่อ ตรงกันข้ามนะครับดาวโจนส์เนี่ยกลับบวกขึ้นไปทั้ง115จุด แล้วก็น้ำมันก็บวก
ดาวโจนส์ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าทางกรีซได้เนี่ยก็เชื่อว่าพันธบัตรกรีซฝั่งซีกอเมริกาก็มีการซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นข่าวดีของซีกอเมริกาเหมือนกันก็เป็นตัวหนึ่งที่
โอ้โห
support ให้นักลงทุนเข้ามาถือหุ้นเพิ่มขึ้นมาซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วอย่างนี้เอาละทีนี้คำถามที่นักลงทุนส่วนใหญ่ซึ่งชอบติดตามราคาทองอยู่เนี่ยก็ถามมามากครับว่า อาจารย์พิเชียรซื้อได้หรือยังนะฮะตรงนี้เหมาะหรือยัง
อืม
20,000 วันนี้ 4,250 กับ 350 เนี่ยนะฮะ คุณพวันดูว่า พอจะซื้อได้ไหมทองตรงนี้
ต้องดูว่า rebound ไหมก่อนจริงๆจุดที่น่าจะทยอยสะสมคือจุดที่เราเชื่อว่าแถว 1,660 น่าจะมีไปแต่ test อีกสักรอบหนึ่งเราก็ดูว่า
อ๋อ
รับผ่านไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนั้นถ้าไป test แล้วไม่ผ่านย้ำอยู่แถวนั้นสักพักหนึ่งแล้วสามารถ rebound ได้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะกลับขาขึ้นมาได้แต่ถ้าไป test แล้วไม่ผ่าน test แล้วผ่านแล้วหลุดลงไปเลยก็มองจุดต่อไปคือ 1,622 ค่ะ
โอ้
อืม
1,622 เลยเหรอฮะ
อืม
ค่ะตามไฟโบนัชชีเนี่ยเรามองที่จุด
ลงแรงเลย
รับสุดท้ายคือ 1661 ถ้าหลุดตรงนั้นตรงจากระหว่าง 1661 จนถึง 1622 ไม่มีจุดรับเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีจุดรับเลย
ค่ะ
โอ้ฟังแล้วหนาวเล็กๆเลยนะฮะ
ค่ะ อาจ
ก็
จะมีรับได้ถ้า plot trend line เป็นสั้นๆ แต่ trend line เนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเอา trend line มา weight กับตัวไฟโบนัชชีตัวไฟโบนัชชีจะเป็นตัวแข็งแรงกว่าค่ะ ถือว่าเป็นจุดรับใหญ่ค่ะ
นะฮะผมดู1660กับ1650นี่เป็นระดับที่สำคัญมาก ถ้าหลุดตรงนี้นี่แหมมัน โอกาสที่จะ ฟื้นกลับมาใหม่นี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ก็คงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วทองคำถ้าอยู่ระดับต่ำก็จะอยู่ไม่นานนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาปรับฐานนิดนึงแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาใหม่ค่ะ
นะครับก็
แต่เราก็ยังเชื่อว่าไตรมาสแรกปีหน้า 1,800 ต้องเห็นค่ะ
โอ้1,800 เหรียญใช่ไหมฮะโอ
ค่ะไตรมาสแรกค่ะ
้ครับครับ
แม้กระทั่งนักวิเคราะห์จากค่ายใหญ่ๆ หลาย ๆ ที่เขาก็มีประเมินว่าไตรมาสแรกมีโอกาสที่จะเห็น 1,825 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
แต่ว่าตามหลักการลงทุนนะฮะ <coughs> คือถ้าเขาร่วงลงมา วันแรกๆนี่อาจจะต้องดูสักหน่อย แล้วก็ดูว่าเขาลงมาถึงจุดไหนนะฮะถ้าลงมาถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าต่ำมากพอก็อาจจะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้านักลงทุนลงทุนเนี่ยก็จะถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ เราก็จะมองว่ารับเล็กรับใหญ่ ถ้ารับเล็กก็ทยอยไปสัก 10-20% รับใหญ่ก็อาจจะเข้าไปสัก
อ่า
50% เพราะโอกาสที่จะหลุดมันก็มี โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ถ้าไม่มีข่าวกรีซเนี่ยทองคำไม่น่าจะลงแรงขนาดนี้ค่ะ
โอ้
เพราะว่าทองคำเริ่ม active หลังจากมีการประกาศของกรีซประมาณสักเกือบเที่ยงคืนค่ะ
ใช่ประมาณหลังเที่ยงคืนไปนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็โหเทขายกันแบบจ้าละวันเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ นี่ก็เอาก็การลงทุนทุกชนิดก็มีความเสี่ยงนะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆประเมินค่อยๆวิเคราะห์ใหม่นะฮะ
ประเมินกระเป๋าตัวเองค่ะ
แล้ว
แล้วก็ดูว่าหลุดกรอบแล้วเรารับได้แค่ไหน จะต้อง stop loss ไหม ถ้าเราคิดว่าเรายังรับได้อยู่ เรายังคอยได้อยู่ ก็อาจจะ hold position ได้ เพราะว่าปีหน้ามีโอกาสที่จะกลับไปที่ high แต่ถ้าสมมติว่านักลงทุนลงทุนเป็นระยะสั้น ทุกครั้งที่หลุด 10 เหรียญ 20 เหรียญ ตั้งไว้ในใจเลยว่าหลุดกี่เหรียญแล้วจะคัด แล้วก็ได้กำไรกี่เหรียญจะตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลงทุนได้อย่างมีความสุขค่ะ
คือต้องมีวินัยนะ
ค่ะ
ต้องมีวินัยที่เข้มงวดเข้มแข็งนะเพราะว่าไม่งั้นโอ้โหเจออย่างนี้เข้าไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
คือโอ้ซื้ออยู่แล้วมันร่วงมา3 4 14 40 เหรียญเนี่ยก็ทำให้เราต้องปรับกลยุทธ์นะฮะเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องลองดูเขาสักหน่อยว่าเขาจะลงมาถึงบอททอมจุดต่ำสุดของทองเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่1660 1650จะรับอยู่ไหม ถ้ายังรับไม่อยู่ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไปซื้อนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็
แล้วก็ตามหลักการลงทุนจริงๆแล้วไม่ควรลงด้วยปริมาณมากๆสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆจนเข้าใจพฤติกรรมของทองคำเข้าใจพฤติกรรมของ asset ที่เรากำลังลงทุนอยู่แล้วก็จะค่อนข้างรู้ว่าเมื่อไหร่จะลงด้วยปริมาณเท่าไหร่ก็จะเข้าใจ กับวิธีการลงทุนค่ะเพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยค่ะ
นะครับก็เรียกว่าแหมตอนนี้เป็นบททดสอบที่สำคัญนะฮะทดสอบจิตใจด้วยว่ากล้าแข็งขนาดไหนนะเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวันมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนะฮะก็โอ้โหราคาทองคำวันนี้นะคุณพิสุทธิ์
ขอบคุณครับ ฟังแล้วก็
คือใครใจไม่แข็งนี่
ฮะ
ใจอ่อนนี่ดูแล้วหัวใจจะวายเหมือนกันนะฮะคนที่เล่นทองนะฮะ
นั่นน่ะสิ แล้วคุณประวันยังไปบอกยังมีแนวรับที่สองที่ 1,622
1,622 ยังฮะยังคือต้องดูว่าทะลุ1660หรือ1650หรือเปล่านะฮะส่วนทองคำแท่งวันนี้นะครับลงมา300บาทนะครับทองไทยนะฮะของสมาคมผู้ค้าทองของนายห้างจิตติตั้งสิทธิภักดีเหลือเท่าไหร่ฮะคุณพิสุทธิ์
หน้าหนาวเลย เหลือ 20,000 รับซื้อที่ 24,250 นะฮะแล้วก็ขายออกที่
โอ้โห
24,350 ฮะ
โอ้โหแหมดูราคางี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะอ้าวน่าซื้อเหมือนกันนะฮะก็แต่ว่าใจเย็นสักนิดหนึ่ง
ลงมาเยอะเหมือนกันแล้วนะ
อดใจหน่อยเพราะหลายคนซื้อไป2 4 600 700ก็ติดแล้วนะ ไม่เป็นไรใจเย็นแล้วก็รอดูอีกสักนิดหนึ่งเขาอาจจะลง